อ่าน passage จบแล้วนักเรียนคิดว่าส่วนไหนเป็น main idea ของ passage นี้คะ อันแรก Music should be essential to the school curriculum ก็คือบอกว่าดนตรีนี้น่าจะเป็นส่วนหลักของหลักสูตรที่ใช้ในโรงเรียน อันที่สอง It can help to improve children's well-being and general health อันนี้พูดถึงว่าเหมือนกับประโยชน์ของดนตรีช่วยให้เด็กๆมีความเป็นอยู่แล้วก็มีสุขภาพทั่วไปที่ดีขึ้น อันที่ 3 Music has a wealth of benefits ก็เป็นการพูดถึงว่าดนตรีนี้มีประโยชน์มากมายแค่ไหน นับตั้งแต่การช่วยผ่อนคลายไปจนถึงการมีสมาธิ การมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีอายุยืนยาว อันดับแรกนักเรียนต้องหาก่อนว่าผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไรให้ผู้อ่าน เราก็ต้องมาดูว่า passage นี้ทั้ง passage นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ดูคร่าวๆแล้วก็คือพูดถึงเรื่องดนตรีทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง main idea เราก็จะต้องมาดูอย่างข้อ 1 เป็นการสื่อถึงไอเดียหลักๆของผู้เขียนได้มากที่สุด เพราะว่าเป็นการบอกว่าดนตรีควรจะเป็นหลักในหลักสูตรของโรงเรียน